สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาดูจิ้งหรีดนะครับ ปีกเริ่มมาแล้วครับผม ปีกเริ่มมาแล้ว เพื่อนๆที่สั่งไว้อดใจรอหน่อยนะครับ หลังสงกรานต์น่าจะได้จับครับผม วันนี้วันที่ถ่ายนี่วันที่ สิบสองครับ สามสิบสี่ สิบห้า สิบหก น่าจะสิบวันที่ สิบหก สิบเจ็ดนะครับ ถึงจะได้จับ เพราะต้องรอให้ไข่เต็มท้องนะครับ เพิ่งเห็นปีกนะครับ วันนี้เพิ่งเห็นปีก ก็ประมาณอีกสามวันครับ เขาจะติดปีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับ ก็เลยลงบางๆนะครับ เพื่อนๆ เพื่อความอยู่รอดของแมงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตของคนเลี้ยงแมงนะครับ อ่า ถ้าดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องอากาศไม่ดีเนี่ย เขาจะตายช่วงนี้นะครับ ช่วงก่อนจะติดปีก ภาษาคนเลี้ยงแมงเรียกว่าตายตอนกักครับผม ตายตอนกัก ตัวรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้มีอยู่สามบ่อนะครับเพื่อนๆ รุ่นนี้ลงไว้สามบ่อ ก็ขอสักบ่อละยี่สิบโลแล้วกัน <laughs> ลงบางๆนะครับ ลงบางๆจะได้ตัวโตๆ ตัวใหญ่ๆไข่แน่นๆนะครับ อันนี้ลงบางๆ เดี๋ยวรอนะครับ รอชมรอชิมนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม